สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในคลิปนี้เรายังคงอยู่ที่วัดป่าตาลวก ที่ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์กันอยู่นะคะ ในคลิปที่แล้วพาทุกท่านเดินชมบริเวณรอบๆพระอุโบสถนะคะ ซึ่งจะมีต้นชวนชมอยู่เยอะมากๆนะคะ แต่ละต้นงดงามมากเลยนะคะ แล้วก็พาท่านชม รอบๆของกำแพงอุโบสถรอบนอกนะคะ คลิปนี้เรามาชมกันต่อเลยค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้สวย อีกมุมหนึ่งที่สวยมากเป็น พระพิฆเนศค่ะ พระพิฆเนศเนี่ย ด้านบนก็จะเป็นเอ่อ พระพุทธรูปแต่ เป็นสไตล์ขอมเนาะ เนี่ยค่ะเป็นสไตล์ ของขอม งดงามมากเลยค่ะ เป็นรอบๆพระพิฆเนศ องค์ใหญ่ก็จะเป็นพระพิฆเนศองค์เล็กๆเป็นปางต่างๆนะคะ เป็นปางต่างๆของพระพิฆเนศค่ะ เราเดินกันต่อเนาะ ชวนชมเยอะมาก ที่นี่นะ ใครอยากชมต้นชวนชม ก็ขอเชิญมาชมได้ที่ วัดป่า ตาลวกค่ะทุกคน ตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็เป็น ด้านหน้าที่เราเข้ามาอยู่อีกฟากหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีรูปปั้นของ พระอาจารย์หลายๆท่านเนาะ ล่างนี้ก็จะเป็นพญานาค เออ แล้วก็มีพระพิฆเนศ นะคะรูปปั้นพระพิฆเนศ แล้วก็จะเป็นรูปปั้นของ อ๋อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์นี้ก็คือ หลวงตามหาบัว นะคะนี่คือหลวงตามหาบัว แล้วก็หลวงปู่สามอกินจโนเนาะ ข้างบนนั้นเป็นหลวงปู่เสา กันตะสีโลนะคะ ด้านนั้นเป็นใครเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ เป็นหลวงปู่มั่นค่ะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต แล้วก็ด้านบน ก็จะมีพระปาง ศิวลีเนาะ นี่ โอ้ งดงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นปางหนึ่งของ พระแม่กวนอิมเนาะ ไม่แน่ใจนะคะ ไปอีกด้านหนึ่งเนาะ ตรงนี้จะเป็น ย้อนแสงหน่อยนะคะ เป็นหลวง เอ่อ หลวงพ่อโตนะคะ สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเนาะ แล้วตรงนี้ก็ เห็นท่านั่งเนาะ ทุกคนก็ต้องรู้แล้วแหละ หลวงปู่สูสวงเนาะ ออยเดียนสรูเนาะ เขียนว่าหลวงปู่สวง ออยเดียนสรู เทวดาเดินดิน ก็ ข้างบนนะเป็น ข้างบนเป็นใครไม่ทราบเนาะ ไม่มีชื่อบอก แต่ถือไม้เท้า เห็นข้างหลังว่า ปัญชิโน มันพอดีย้อนแสงนะทุกคนเนาะ มันก็จะมองไม่เห็น ก็จะมองไม่เห็นเนาะ เห็นประมาณนี้ นี่คือหลวงปู่สวง องค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนาะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ก็มี เอ่อ ฤาษี น่าจะเป็นพระ เอ่อ เป็นหมอหรือเปล่าคะ หมอชีวกะนะคะ มุมนี้มองขึ้นไปพอดีจะย้อนแสงก็ จะเห็น พระพุทธพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่อยู่บนหลังคาโบสถ์เนาะ งดงามมากค่ะมุมนี้ค่ะ
หลังจากที่เราเดินชมภายในพระอุโบสถและก็ภายนอกพระอุโบสถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มานั่งพักผ่อนกันได้ค่ะที่บริเวณด้านหน้าของเอ่อพระอุโบสถใกล้ๆกับอุทยานหลวงปู่เมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ และขอขอบคุณทุกทุกท่านที่ส่งมอบกำลังใจให้กับบัวบุษบง story เสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ขอกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขออำลาท่านไปด้วย มุมน่ารักน่ารัก มุมพักผ่อนสวยๆ ที่วัดป่าตาลวกค่ะ สวัสดีค่ะ